ยุวชนประกันภัยดีเด่นประเภทเพลงรองชนะเลิศอันดับ1ระดับประเทศ ได้แก่ โรงเรียนสมาคมพยาบาลไทยจังหวัดน่าน
มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสร้างความมั่นใจในชีวิตกับประกันภัยเดินถนนแม้แต่คนเดินดินคุ้มครองชีวิตพรบด้วยประกันภัย ประกันภัยนั้นมีสองชนิดคือประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยภัยต่างๆเกิดขึ้นมากมายประกันภัยเราช่วยท่านได้ จ่ายจริงไม่ประวิงเวลา รวดเร็วทันใจเราไม่รอช้า เรารู้กันว่าภายใน7 วัน ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทำพรบกันไว้อย่าให้ขาดตอนความเสี่ยงเกิดขึ้นได้แน่นอนทำประกันภัยไว้ก่อนอุ่นใจกันทุกคน อุบัติเหตุไม่เตือนรู้ล่วงหน้าเหมือนพยากรณ์ฝนฟ้ายังเตือนรู้ว่าให้ระวัง จงจดจำทำไว้ให้ดีเพราะเป็นหน้าที่ของคุณจะต้องทำพรบคุ้มครองผู้ใช้รถยนต์เขาบังคับทุกคนต้องทำทุกคัน จะเก่าหรือใหม่นั้นไม่สำคัญ ทำพรบกันให้ทุกคันเพราะเป็นหน้าที่นั้นที่เราต้องทำประกันภัยประกันชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้ตามสบายกรมธรรม์นั้นมีมากมายเลือก ใช้กันได้หลากหลายบริการ ประกันไว้เพื่อให้ลูกหลานยามเจ็บป่วยเรารับใช้บริการ ให้ลูกให้หลานเรานั้นอุ่นใจคปภ.เป็นหน่วยงานของรัฐ ดูแลกำกับธุรกิจประกันภัย มีปัญหาด้านประกันภัยคปภ.ช่วยท่านได้สายด่วน 1186 รวดเร็วทันใจรับใช้ประชาชน พวกเราทุกคนมั่นใจคปภ.อุบัติเหตุไม่เตือนรู้ล่วงหน้าเหมือนพยากรณ์ฝนฟ้ายังเตือนรู้ว่าให้ระวัง จงจดจำทำไว้ให้ดีเพราะเป็นหน้าที่ของคุณจะต้องทำพรบคุ้มครองผู้ใช้รถยนต์เขาบังคับทุกคนต้องทำทุกคัน จะเก่าหรือใหม่นั้นไม่สำคัญ ทำพรบกันให้ทุกคันเพราะเป็นหน้าที่นั้นที่เราต้องทำประกันภัยประกันชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้ตามสบายกรมธรรม์นั้นมีมากมายเลือกรับใช้กันได้หลากหลายบริการประกันไว้เพื่อให้ลูกหลานยามเจ็บป่วยเรารับใช้บริการให้ลูกให้หลานเรานั้นอุ่นใจคปภ.เป็นหน่วยงานของรัฐ ดูแลกำกับธุรกิจประกันภัย มีปัญหาด้านประกันภัยคปภ.ช่วยท่านได้สายด่วน 1186 รวดเร็วทันใจรับใช้ประชาชนพวกเราทุกคนมั่นใจคปภ.